เมื่อครู่ท่านบอกว่าอาจารย์นำทัพหลิวซางไปท่าเรือซีผิงเหรอ
ใช่ ทัพหลิวซาง กระบี่ว่องไวเฉียบคม ทัพหลิวซางที่เคยทำให้จิ๋วโจวต้องสั่นสะเทือน นานแค่ไหนแล้วที่ผู้คนไม่เคยได้ยินชื่อนี้
แนวชายฝั่งของต้าเจิงทอดยาว แคว้นเหลยโจวชำนาญศึกทางน้ำ ครั้งนี้อาจารย์ เกรงว่าคงต้องครุ่นคิดหนัก
จะต้องให้เรือรบทั้งหมดจัดกระบวนทัพให้ดีแล้วก็ตรงนี้
รายงาน ชิงไห่กงจดหมายลับจากด่านหวงเฉวียนขอรับ
พวกเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อน
ขอรับ ศึกที่ด่านหวงเฉียนค่ายหวงเฉียนและค่ายฉีหลินขนาบโจมตีที่ปรึกษาฟังยิงสังหารจั่วปูตุนอ๋องของหูคู่หูคู่ทัพซ้ายถอยออกไปนอกด่านชั่วคราวทัพขวาไม่มีความเคลื่อนไหวทุกอย่างเรียบร้อยดี
รีบส่งข่าวไป จับตาดูความเคลื่อนไหวของหูคู่ทัพซ้ายและขวาให้ดีทัพขวาได้เปรียบ ปกป้องด่านหวงเฉียนให้ดีและปกป้องไหซื่อให้ดี
ขอรับ
ท่าเรือซีผิง
แหวนหยกนี้ล้ำค่า นำไปสนามรบเกรงจะแตก คืนแก่อาจารย์จะดีกว่า หากอาจารย์ไม่อยากเดินหมากแล้วก็มิเช่นนั้นลองเดิมพันกับไห่ซื่อสักตา อาจารย์ถ้าเดาสิว่ามือข้างไหนของข้าถือหมากดำหากอาจารย์เดาผิดแล้วก็ถือว่าข้าชนะ ถ้าข้าชนะแล้วก็อาจารย์ต้องรับปากข้าเรื่องหนึ่งไม่ว่าภายหน้าไห่ซื่อทำเรื่องใดผิดท่านด่าข้าลงโทษข้าได้แต่ห้ามไม่สนใจข้าอีก ได้หรือไม่อาจารย์
มือขวา
ข้าชนะแล้ว ตกลงกันแล้วนะภายหน้าอาจารย์ห้ามไม่สนใจข้าอีกนะสิ่งที่อาจารย์สอนไหซื่อมาตลอดหลายปีไหซื่อจดจำไว้ในใจเสมอมาแล้วก็ขอบคุณสิ่งที่อาจารย์สั่งสอนข้าจากนี้ข้าจะพยายามยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้ข้าทำหยกแขวนของอาจารย์แตกดังนั้น จึงทำสิ่งนี้ให้อาจารย์
อีกไม่กี่วันก็จะสอบขี่ม้ายิงธนูแล้วเจ้าทำได้ดีมาตลอด พยายามเข้านะ
รับทราบแล้วอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์ อาจารย์ ไม่ได้แต่งงานกับหัวหน้ากองภูษาจุยหรอกเหรอหรืออาจารย์เป็นเหมือนเช่นเคยถือบ้านเมืองเป็นหลัก รีบร้อนแต่งงานแล้วเร่งรุดมาที่ท่าเรือซีผิง การศึกท่าเรือซีผิงเป็นยังไง ตึงเครียดเหมือนด่านหงเฉียนหรือไม่นะ
ใต้เท้าฟาง
ได้เท่าจาง
ทิวทัศน์ของด่านหวงเฉียนสู้เมืองเทียนฉีไม่ได้เกือบครึ่งหนึ่งของปีแห้งแล้งหิมะขาวโพลน คงทำให้ใต้เท้าฟางผิดหวังแล้ว
ที่ไหนกัน พูดถึงน้ำใจไมตรี ด่านหวงเฉียนกลับดูแน่นแฟ้นกว่า ชาวเจียหมานที่ประสบภัยพวกนั้นล่ะ
ใต้เท้าฟางไม่ต้องเป็นห่วงคนเจหมาดพวกนั้นหรอกคนเจหมาดพวกนั้นคุ้นชินกับการใช้ชีวิตเร่ร่อนคิดว่าพวกเขาเองก็คงไม่เข้ามาในด่านดังนั้นตั้งแต่ก่อนค่ำเมื่อวานก็ไปที่หงเย่าหยวนแล้วผ่านหงเย่าหยวนไปก็คือจุดรวมตัวของพวกเขาที่นั่นมีเมืองหลันจือ
เมืองหลันจือเหรอ
แย่แล้ว วันนี้สายเพิ่งส่งข่าวมาหูคู่ทัพขวาเคยปรากฏตัวที่หงเย่าหยวน ใต้เท้าฟาง
แม่ทัพทัง
ใต้เท้าฟางรวดเร็วจริงๆเพื่อได้ข่าวของหูคู่ทัพขวาเจ้าก็รุดมาเลย
หูคู่ทัพขวาเคยเข้าใกล้หงเย่าหยวนหรือไม่
ข่าวล่าสุดที่สายส่งมาให้ หูคู่ทัพขวายึดครองหงเย่าหยวนจุดรวมตัวของคนเจียหมาดที่เมืองหลันจือ ดูท่าแล้วตอนนี้ยังไม่มาโจมตีที่ด่านหวงเฉียน แต่หากหูคู่ทัพขวาพักผ่อนสักพัก จับเหยื่อได้มากพอ มันก็ไม่แน่นะ
ทัพซ้ายกับทัพขวาจะร่วมมือกันหรือไม่
คนหูคู่ชำนาญการรบ ถึงบอกว่าทัพซ้ายและขวาต่างเป็นคนหูคู่ก็เป็นแค่ความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่แล้วมาสองทัพนี้ไม่ลงรอยกันต่างฝ่ายต่างปกครองเป็นไปได้น้อยมากที่จะร่วมกันทำศึก เพียงแต่ว่าหูคู่ทัพขวามีเมืองหลันจือเป็นกองหนุนสำหรับด่านหวงเฉียนแล้ว ถือเป็นภัยแฝงอยู่ไม่น้อย
ก่อนหน้านี้ผู้ประสบภัยชาวเจียมานไม่รู้ว่าเมืองหลันจือถูกยึดไปแล้วและกำลังมุ่งหน้าไปที่นั่น
นี่ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้
แม่ทัพทัง ได้โปรดอนุญาตให้ผู้น้อยไปช่วยพวกเขาด้วย
ไม่ได้
คนเจียหมันพวกนี้หากถูกคนหูคู่จับไป สุดท้ายหัวหอกก็จะมุ่งมาที่ด่านหวงเฉวียน ต่อให้พวกเราไม่รับพวกเขาไว้ก็จะปล่อยให้พวกเขาถูกคนหูคู่จับไปไม่ได้ แม่ทัพทังได้โปรดอนุญาตให้ข้าน้อยนำทัพหนึ่งกอง เร่งรุดไปแจ้งคนเจียหมานก่อนที่พวกเขาจะถึงหงเย่าหยวนว่าเมืองหลันจือถูกยึดไปแล้วให้พวกเขารีบเปลี่ยนเส้นทาง แม่ทัพทัง
ช่างเถอะ รีบไปรีบกลับ
ขอบคุณแม่ทัพทัง